สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Debbie Barbie ค่ะ และในวันนี้พี่เดบบี้จะมาทำการแกะซองและรีวิวค่ะ ซึ่งวันนี้จะเป็นอะไรไปนั้นอันแน่นอนอยู่แล้ว ต้องเป็นชุดนักเรียนของบาร์บี้ค่ะ เหล่าชุดนักเรียนทั้งหลายนะคะ โดยที่วันนี้พี่เดบบี้ให้นางแบบของเราทั้งหลายนะคะ ได้แก่บาร์บี้ มิช เทเรซา ซัมเมอร์ นิกกี้ และราเคลค่ะ นางแบบของเราจะมารับหน้าที่ในการสวมชุดเสื้อผ้าเหล่านี้ให้เรารับชมกันนะคะเอาละนะคะพี่เดบี้เริ่มเลยแล้วกันนะคะสำหรับชุดแรกนะคะของเราเป็นชุดนักศึกษาค่ะ ชุดนี้ก็คงได้เห็นกันแล้วในละครบาร์บี้ตอนผีตู้เย็นนั่นเองค่ะ ชุดนี้ในวันนี้พี่เดบี้จะให้นางแบบของเราใส่นั่นได้แก่บาร์บี้ค่ะ ชุดนักศึกษาชุดนี้มาด้วยกันสองชิ้นนะคะ ได้แก่เสื้อนะคะท่อนบนนี่เองนะคะ เป็นชุดนักศึกษาสีขาวที่มีตรงกลางนี้เป็นตีนตุ๊กแกนะคะ นี่แปะแปะได้เลย เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวคอปกเหมือนชุดนักศึกษาจริงเลย และตรงนี้ตกแต่งด้วยลูกปัดสีเงินเงินนะคะสี่เม็ดให้ดูเหมือนเป็นกระดุมนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็มีกระโปรงมาด้วยนะคะ กระโปรงตัวนี้เป็นกระโปรงสั้นเรียกว่ากระโปรงสอบ กระโปรงเหมือนกระสอบนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเข็มขัดนะคะทำมาจากโบนะคะริบบิ้นนะคะ แล้วก็มีเหล็กตรงนี้เป็นหัวเข็มขัด เก๋มาก และเหมือนของจริงที่พี่เดบบี้ใส่ตอนเรียนมหาลัยอยู่เลย น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาใส่ให้บาร์บี้เพื่อให้น้องๆรับชมกันเลยนะคะ ตรงหัวเข็มขัดนี้เราสามารถเลื่อนได้ด้วยนะคะ เพื่อให้เขาตรงกับตรงกลาง แน่เป๊ะแล้วค่ะ สวยสง่าน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับรูปภาพของชุดนักศึกษาบนตัวมนุษย์จริงๆแล้ว เหมือนเลยนะคะเนี่ย น่ารักมากๆเลยค่ะ มาดูกันที่ชุดถัดไปเลยนะคะ ชุดที่สองเป็นชุดคอซองค่ะ เป็นชุดคอซองแขนยาวนะคะ น่ารักมากๆเลย เป็นชุดประถมมัธยมนั่นเองค่ะ ใส่กับมิชเลย มิชเป็นสาวหวานหน้าตาเรียบร้อยเหมาะกับชุดคอซองแขนยาวมากเลยค่ะ ชุดคอซองตัวนี้เป็นชุดสีขาว มีแขนยาว มีคอปก แล้วก็มีโบสีน้ำเงิน ประดับอยู่ตรงกลางอกส่วนกระโปรงนั้นเป็นกระโปรงจับจีบนะคะ ตรงกลางของกระโปรงเป็นจีบใหญ่ และมีเข็มขัดทำมาจากโบริบบิ้นนะคะ สีน้ำเงิน เข้ากันกับกระโปรงนั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงกลางนั้นก็มีหัวเข็มขัดด้วยค่ะ มาดูกันต่อกับชุดที่สามนะคะ ชุดที่สามนั้นก็เป็นชุดคอซองอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นชุดคอซองชนิดแขนสั้นนั่นเองค่ะ ต่างกันกับชุดที่สองนั้น ตรงที่มีแขนสั้นประการหนึ่ง แล้วก็อีกประการหนึ่งนั้นก็คือ การมีกระโปรงที่ไม่มีเข็มขัดนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ไปลองใส่กับเทเรซ่าของเราเลยนะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับการลองใส่ชุดนักเรียนธรรมดาธรรมดาและชุดนักศึกษาธรรมดาธรรมดา ต่อไปจะเป็นหมวดหมู่ของชุดลูกเสือค่ะ แน่ ซึ่งพี่เดบบี้มีอยู่ทั้งหมดสามสีนะคะ มาเริ่มกันที่สีแรกนะคะ เป็นชุดลูกเสือสีกากีค่ะ นี่ สีนี้เหมือนสีครีม น่ารักน่ารักเลยนะคะ ชุดลูกเสือสีกากีนี้มาพร้อมเสื้อและกระโปรงนะคะ ตัวเสื้อเป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้นมีกระเป๋าสองข้างเลย ทั้งด้านซ้ายและขวานะคะ แล้วก็มีผ้าพันคอสีส้ม นี่มีตรงนี้เป็นตัวรัดไม่ให้ผ้าพันคอหลุดปลิวสวายไปนะคะ มีปกคอเสื้อและด้านหลังนี้ก็เป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันเป็ดอยู่ค่ะ มันก็เลยเด้งขึ้นนะคะ ส่วนกระโปรงนี้ก็เป็นกระโปรงสั้นนะคะ ซึ่งมีจับจีบอยู่ตรงกลางด้วย และมีเข็มขัดมาเช่นเดิม เป็นเข็มขัดสีส้มนะคะ แล้วก็มีหัวเข็มขัดเป็นโลหะด้วย นอกเหนือจากนั้นยังมีหมวกนะคะ ปีกกว้างมาด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ชุดนี้กับซัมเมอร์นะคะ ชุดถัดไปเป็นชุดลูกเสือสีเขียวนะคะ นี่มีผ้าพันคอสีเดิมก็คือสีเหลืองเหมือนชุดตรงนู้นนะคะ แล้วก็มีหมวกมาด้วยนะคะ จะใส่ให้นิกกี้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะก็เป็นชุดลูกเสืออีกชุดหนึ่งค่ะ เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ชุดนี้เรียกอีกอย่างได้ว่าชุดบำเพ็ญประโยชน์ก็ได้นะคะ ชุดบอพอนั่นเอง นี่มีลักษณะเป็นสีฟ้าเข้มหรือว่าสีน้ำเงินครามอะไรประมาณนี้นะคะ มีหมวกสีน้ำเงินเข้มด้วยนะคะ และผ้าพันคอเป็นสีน้ำเงินเข้มต่างออกไปจากชุดสองชุดก่อนหน้านี้นะคะ นี่มีเข็มขัดสีดำด้วยและหัวเข็มขัดเช่นเดิมค่ะ ไปใส่ให้ราแคลกันเลยนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแกะซองและรีวิวชุดนักเรียนชุดนักศึกษาของบาร์บี้ค่ะ หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะคะสำหรับน้องๆที่ชอบก็รบกวนกดไลค์กด subscribe และมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นสำหรับคลิปนี้พี่เดบบี้ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย